สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนที่ติดตามช่องสไตล์คุณปธรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมมีวัตถุมงคลนะผมที่กำลังเป็น กระแสร้อนแรงขนาดนี้นะครับผม เหมาะกับ อากาศที่ร้อนนะครับผมร้อนมากเลยนะครับตั้งแต่หลังสงกรานต์มานี่ครับร้อนมากเลยนะครับผมก็มีวัตถุมงคล ที่ร้อนนะครับยิ่งกว่าอากาศอีกก็คือวัตถุมงคลของ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยนะครับผมสุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์นะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับผมดีทุกรุ่นเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าผ่านการปลุกเสกนะครับจากหลวงปู่นะครับผมเพราะว่าหลวงปู่เป็นพระที่ท่าน ธุดงค์ อยู่ในป่าประมาณสามสิบกว่าปีนะครับผม ท่านก็มีวิชาของท่านเองนะครับผม ก็มีครูบาอาจารย์เยอะเลยนะครับ ในช่วงที่ท่านเดินธุดงค์นะครับผม ผมเองเคยไปกราบท่านอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับผม ช่วงนั้นไปกราบผมก็ได้บูชาเหรียญนะครับรุ่นนี้มานะครับผม นี่ครับ เหรียญ รุ่น ความอ่าเหรียญรุ่น ที่ลึกแห่งความสำเร็จนะผม ที่ลึกแห่งความเจริญรุ่งเรืองนะผม รุ่นนี้ออก หรือว่าเป็นเหรียญกองทุนสุขภาพของหลวงปู่นะครับ รุ่นนี้ออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะผม นี่เป็นเหรียญทองแดงนะครับผม ที่ดำเพราะว่าผมห้อยไว้ที่หน้ารถนะครับ เจอความร้อนนะครับก็เหรียญออกจากค้ำๆหน่อยนะครับผมนี่ ทองแดงลมมันปูนี่สร้าง แปดพัน เหรียญนะผม แปดพัน เหรียญ แต่รุ่นนี้ครับมีหลวงปู่ผาดนะผมวัดบ้านกรวดนะครับท่านปลุกเสก ด้วยนะครับผม แล้วก็หลวงปู่ปลุกเสกสองวาระนะครับ เป็นเหรียญที่มีการสร้างด้วยเจตนาในการสร้างดีนะครับผม คือในช่วงที่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง ห้าสิบสอง ครับหลวงปู่เริ่มอาพาธนะครับผมแล้วก็ ปัจจัยที่จะ บำรุงธาตุขันธ์ของหลวงปู่ครับเริ่มลดน้อยลงนะครับผม ก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับมันก็เลยจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับผมนี่ครับเป็นเหรียญ กองทุนดูแลสุขภาพของหลวงปู่นะครับผม ออกแบบได้สวยเลยนะครับออกแบบ ใบหน้าของหลวงปู่อ่อนโยนนะผมนี่ครับ ออกแบบได้สวย หลังจากปลุกเสกก็มีการ ทำลายบล็อกนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมเหรียญทองแดงลงน้ำโรงดำมันปูนี่สร้าง แปดพัน เหรียญนะครับผมผมได้มาสามเหรียญ แล้วก็แบ่งให้ญาติให้เพื่อนไปแล้วครับเหลือผมเหรียญเดียวนะครับผม นี่ครับเหลือกับผมเหรียญเดียวนะครับตอนนั้นเอามาจากวัดเหรียญละร้อยเองนะครับผมร้อยบาท ช่วงที่ไปกราบหลวงปู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็หลักพันนะครับผมเป็นหลักพันไปแล้วนะครับ ข้างบนเห็นว่านาเมตินะครับข้างล่างเขียนว่าหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย ที่ระลึก แห่งความสำเร็จแห่งความเจริญรุ่งเรืองชื่อรุ่นดีมากเลยนะครับ รุ่นนี้ ไว้บูชานะครับ และอีกเหรียญหนึ่งที่เป็นกระแสนะผมเนี่ยที่เป็นกระแส คือเหรียญพุทธชยันตีครับเป็นเหรียญที่มีบรรจุในพระ สากลของหลวงปู่นะครับผมนี่ครับรุ่นนี้เหรียญนี้เป็นบล็อกขยื่นนะครับผมนี่ครับข้างนี้ก็จะ ตัด ชิดกับตัว ขอบเหรียญตรงพญานาคนะครับผมก็จะเกิน ขอบเหรียญตรงนี้ก็จะเกินออกมาหน่อยนะครับผมมีตอกโค้ดนะครับ ผิวเดิมๆจมูกเดิมๆนะผมนี่เหรียญนี้ เหรียญนี้หลวงปู่บอกว่าถ้าไม่จริงๆนะครับผมก็ให้เผาตำราทิ้งไปเลยนะครับผมนี่ฮะ ฉลองพุทธยันพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีนะพระพรหมปัญโย พระพรหมปัญโย มหาโพธิสัตว์ พระครูประสาทพรหมคุณ หงสุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี่ก็ราคาก็พันหนึ่งแล้วพันกว่าบาทเลยครับผม น่าจะสองพันเลยนะครับผมทุกวันนี้นะครับ น่าจะสองพันไปแล้วนะครับ สวยครับผิวเดิมๆ ครับ นี่เป็น เหรียญหลวงปู่หงษ์นะครับผม เป็นเหรียญ ยุคแรกๆของท่านนะครับผม รุ่นเก้ามงคลแปดสิบห้าปี ยี่สิบสามมีนาคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะวัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี่ครับมีกล่องนี่พร้อมกล่องนะครับผมหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยรุ่นเก้ามหาเก้ามงคลแปดสิบห้าปีวัดเพชรบุรีอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ เห็นไหมครับพยายามส่องไฟ นี้เป็น วัตถุมงคลนะที่เช่ามานะครับผมในกลุ่มนะผมยังไม่ได้แกะเลยเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับผม นี่ครับแกะออกมาแล้วนะฮะ จะดูไปพร้อมกันเลยผมก็ยัง ยังไม่ได้เห็นนะครับผม แต่เป็น เป็นรูปหล่อหลวงปู่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่หงษ์ อ๋อ ครับ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยรุ่นเซยิตเก้าหกนะสุสานทุ่งมน นี่ปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบห้านะครับ โอ้นี่อุดผง โอ้นี่เก็บไว้นานแล้วผมนี่ อุดผง สวยนะครับ มีตะกรุดด้วยนะครับผมในมีตะกรุด ครับ น่าจะเก็บไว้นานนะผมนี่ครับ เป็นรอย นี่เลยนะครับผมนี่ รุ่นเซยิตเก้าสิบหกปีหลวงปู่หงษ์นะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับสุสานทุ่งมนนี่ออกจากสุสานทุ่งมนนะ สวยครับ เนื้อทองล้ำอู่นะครับผมนี่ เนื้อทองล้ำอู่ ครับใครสนใจองค์ไหนก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ สวยนะครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมเลยนะครับผม ก็ สนใจองค์ไหนก็ ทักมาได้เลยนะครับ จัดส่งไวเหมือนเดิมครับผม สำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ